ไม่ได้ไปหาหมอแล้วกลายเป็นว่าหลายๆคนก็อ้าวจริงๆแล้วคือเป็นอย่างอื่น
ปวดหัวปกติกับปวดหัวไมเกรนอะบางทีเราก็แยกไม่ออกนะคะว่ามันต่างกันยังไง
เออ ใช่หมอคะ
จริงๆจะบอกว่าไม่ต้องแยกนะครับที่เราเรียกกันว่าปวดหัวปกติจะเป็นภาษาทางแพทย์เราเรียก
ครับ
tension type headache
ครับผม
พวกนี้เป็นการปวดที่เกิดจากกล้ามเนื้อมันก็จะปวดเป็นวงรอบเบ้าตาหน้าผากขมับไปถึงด้านหลังส่วนไมเกรนเนี่ยปวดไมเกรนจริงๆจะปวดจากเส้นเลือดมันเลยปวดตุ๊บๆเป็นจังหวะ
อ่าปวดตุบตุบแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ปวดครึ่งซีก จะซ้ายหรือขวาสลับไปสลับมาก็ได้การปวดไมเกรนมันจะแรงกว่ามันจะมีแบบคลื่นไส้อาเจียน
ครับ
อ่า
บางคนเห็น
แสง
กลัวแสงกลัวเสียงอะไรพวกนี้
สาเหตุที่จะไปกระตุ้นมันมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปวดหัวเป็นเรื่องธรรมชาติเขาทำให้เราปวดเพื่อเราจะได้หนีจากอะไรก็ตามที่เราเจออยู่ตรงนั้น
ทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าปวดหัวไม่ต้องแยก
ก็ส่วนใหญ่ปวดทั่วๆไป
ใช่ ครับ
แล้วมันเลยทำให้เราเหมือนวางใจอ่ะเลยเอ้ยมันไม่ได้แรงขนาดนั้นเราก็กินยาไปเรื่อยๆไม่ได้ไปหาหมอแล้วกลายเป็นว่าหลายๆคนก็อ้าวจริงๆแล้วคือเป็นอย่างอื่น
ถ้าปวดหัวที่ว่าไม่ต้องแยกคือมาหาหมอดีกว่า